มาดูคันนี้กันครับคันนี้นี่กระบะโหลดเตี้ยนะครับขวัญใจนักซิ่งชาวไทยกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับหลากหลายยี่ห้อครับทั้งอีซูซุโตโยต้าฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่นิสสันมิตซูบิชิ ถ้าเป็นรถ ขับสองนี่เขามาเล่นมาลงเครื่องดันราง หัวฉีด เยอะแยะมากมายนะครับควันดำเต็มถนนแต่เครื่องแรงจริงซิ่งเลยนะครับเอาไว้เป็นรถแข่งบ้างรถส่งของบ้างคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันถ้าใครชอบขับรถกระบะโหลดเตี้ย ขับมันๆ torque เยอะๆแรงบิดดีๆคันนี้ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันนะครับถ้าชอบถ้าสนใจก็มีรายละเอียดผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอ ลองดูครับ มาดูคันนี้กันครับคันนี้นี่กระบะโหลดเตี้ยนะครับขวัญใจ นักซิ่งชาวไทยกันเลยทีเดียวนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับหลากหลายยี่ห้อครับทั้งอีซูซุโตโยต้าฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่นิสสันมิตซูบิชิ ถ้าเป็นรถ ขับสองนี่เขามาเล่นมาลงเครื่องดันราง